น้องเราเลี้ยงตัวนี้ไหมอ่ะ น่ารักจังเนี่ย
อุ้มออกมาได้ไหม
โอ้ยอยากเลี้ยง โอ้จะเอาหนังมาเลยเหรอ อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
โอ้
ได้ไหมได้ไหมโอ้โอ้มีกลัวมีกลัวจังเลย อ่านี่ไง ได้ไหม ไม่ได้ไม่ปลอดภัยมีกลัว น้องตัวอะไรเนี่ยเคยเห็นไหมอ่ะ
ไม่เคยหนูกับพี่โป
หนูฮิปโปแคระเออ
พี่โปแฮะ
เป็นหนูแต่หน้าเหมือนฮิปโปนะคะ แล้วก็แคระด้วย
เฮ้ เต่า
น้องมาดูนกนี่สิ เขาเรียกว่านกอะไร
ไม่เชื่อ
อันนี้คือนกกรีนเช็ค
หนูกินเค้ก
โอ้ ราคาก็ไม่ใช่เล่นๆนะคะ สองสามพันกันเลยทีเดียว
อันนี้อันนี้อะไรอะคะ
นี่น่าจะเป็นลูกนกเนาะ
ไบเบิ้ลเบลล่าสตอรี่อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ เดี๋ยวน้องเบลล่าจะพา เพื่อนๆไปดูหนูแฮมสเตอร์นะคะ
โอเค ไป มีจะขับรถแล้วนะคะ หนู เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านขายสัตว์เลี้ยงค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่ร้านสัตว์ขายสัตว์เลี้ยงค่ะ
อันนี้แถวนี้คือร้านขายสัตว์เลี้ยงนะคะ มีหลากหลายร้านเลย แต่ข้างนอกนี้ไม่ใช่นะคะ นี้นกพิราบ อุ้ย
นี่น้องอะไรคะ
หงนกหงหยกค่ะ
เรียกของ
สีสันมันสวยมากเลยนะ ดูสิมันกินอาหารมันมีอาหารด้วย โอ้เยอะเลยเห็นไหม ถ้าเราเลี้ยงมันก็จะอือเหม็นๆหน่อยอ่ะ หนูได้กลิ่นไหม โอ้กรงนี้มีสีเขียว
ไม่ใช่มามา
กรงนี้สีฟ้า
อันนี้สีอะไรคะ
อันนี้เหมือนนกแก้วนะ อันนี้สีส้มกับสีเหลือง เขาก็แยกสีตามกรงนะคะ โอ้ ในนี้ก็จะเป็นฟาร์มกระต่ายเลยเนี่ย
กระต่ายกระต่าย
มีกระต่ายเยอะแยะมากมาย น้องเราเลี้ยงตัวนี้ไหมอ่ะ น่ารักจังเนี่ย
นี่อุ้ม
โอ้ยอยากเลี้ยง
ออกมาได้ไหม
เนี่ยตัวนี้น่ารักเนาะหนูแกสบี้เนี่ย น่าเลี้ยงเลย
นี่ตัวนู้นล่ะคะ
โอ้ อันนั้นก็น่าจะเป็นแกสบี้นะ อันนี้น่าจะเป็นกระต่ายค่ะ ไม่ใช่แกสบี้ แกสบี้อยู่นู่นนู่น กินหญ้าอยู่เลย ว้าย <laughs> มันตกใจเพราะเราต้องค่อยๆไป เห็นไหมเห็นไหมพอแกสบี้เขาจะวิ่งเร็ว หนูแกสบี้จะไม่ค่อยให้จับ อ่า นี่ไง ตัวเมื่อกี้น่ารัก แต่นี่น่าจะเป็นกระต่ายลูก เป็นพันธุ์กระต่าย โอ้จะเอาหนังมาเลยเหรอ อ่า เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง อ่า ช้อนลงมามา ได้ไหมได้ไหมโอ้โอ้มีกลัวมีกลัวจังเลย อ่านี่ไง ได้ไหม ไม่ได้ไม่ปลอดภัยมีกลัว นี่ไงนี่ไงที่เราจะที่เราหาเลี้ยงอ่ะตัวเล็กนี่แหละ
มีของเล่นด้วย มีที่นอนด้วย
มีที่นอน มีที่เลื่อยที่นอนให้มันนอนนุ่มๆใช่มันมีหลายกรงมากเลยตั้งสี่กรง กรงนี้ก็มีนะ อันนี้เป็นแฮมสเตอร์ normal ก็คือตัวเล็ก อ้อไอ้มันดูมันนอนคาล้อล้อจักรเลยอะลูก หลับคากรงจักรเลย มีเม่นนะ อันนี้เป็นเม่นแคระค่ะน้อง น้องเห็นย่างข้างบนมองสูงหน่อย เม่นแคระนะคะ
น้องเห็นแล้วค่ะ
ตัวละสามร้อยแปดสิบบาท
อันนี้ไปอันอื่นบ้างอันนี้อันนี้ค่ะ นี่มี
โอ้ มีสัตว์น้ำด้วยนะ
นี่อันนี้คือปลาค่ะ
ปลาอะไรคะลูกเขาติดป้ายบ้างไหม ปลาคราฟเล็กนะคะ เขาขายตัวละยี่สิบบาทจ้าน้อง อ่า
นี่ มีสอนกระสือ
อ๋อไอ้เขียวใจแอน ตัวนี้ไม่รู้ว่าหลับหรือว่า
น่ารัก
เดสมอลเล่ ตัวนี้นี่แบบอ้วนมากเลย
ผมกินข้าวเยอะ
อ๋อ มันเป็นใจแอนนะคะ หนู หนูแฮมสเตอร์นั่นแหละ แต่พันธุ์ใจแอนยุโรปนะคะตัวละสองร้อยห้าสิบ
มามีนี่คือบ้านของหนูอะค่ะ นี่คือบ้านของหนูมีตัว
ตัวใหญ่บิ๊กบึ้มมาก
มามีนี่คือบ้านของหนูมีตัวเดียวมีอันเดียว
อ่า อันนี้ก็พันธุ์อะไรเนี่ย เขาก็ติดป้ายกันหน้านี้ ไม่แต่ดูมันนอนสิหนู อันนั้นคือท่านอนเหรอคะ อันนี้คือตัวใหญ่หน่อยนึง เรดดัมโบ โอ้ย อันนี้มันเหมือนหนูบ้านเลยค่ะ อันนี้ไม่ค่อยน่าเลี้ยงนะ ส่วนตู้นี้ก็เป็นปูเสฉวนค่ะเนี่ย
บุเสชู
ปูเสฉวน พันใหญ่ พันกลาง พันขาม่วงอะไรก็มีนะคะของเขา
มามีมาดูอันนี้ต่อ
ราคาก็ตามนี้เลย อันนั้นปลาสอดแดง
สิบบาท
ตัวละสิบบาทใช่ค่ะ หนูอยากเลี้ยงปลาเหรอ เปลี่ยนเป็นเลี้ยงปลาแทนเหรอคะ
มันน่ารัก
เดี๋ยวนะ เห็นแบบนี้คือน่ากลัวเลยอ่ะ เหมือนหนูที่เขาไปทดลองเลยอ่ะเนี่ย ตอนนี้เรามาร้านที่สองคือร้านสัตว์เลี้ยงนะคะ ข้างหน้าร้านก็จะมีกรงนกหลากหลายพันธุ์เหมือนกัน
ไม่ใช่หนู
แต่เสียงนกนี่คือเสียงดีมากเลยเนาะ เสียงดังกว่าเบลล่าอีกอะ
มาทำก่อน
ไปเราเข้าไปดูข้างในไหมคะ เราเข้าไปดูข้างใน ข้างในมีสัตว์อะไรบ้าง
มาเจออีกแล้ว
มาเจออีกแล้วนะคะ แต่ร้านนี้จะอยู่ในโซนห้องแอร์เนาะ หนูแฮมสเตอร์พันธุ์ Winter White สีขาว
แล้วตัวนี้นะคะ
ตัวละร้อยยี่สิบบาท
ตัวนี้มันใหญ่มากเลยอะค่ะนี
มันให่ญ่แล้วปิดปากทำไม
ก็หนู
ตรงนี้เป็นกระต่ายแคระค่ะ มีกระต่ายหลากหลายพันธุ์เลยเห็นไหม
นะคะ
เขาจะเขียนชื่อพันธุ์เขียนราคา
ราคาละสิบห้าบาท
เพศผู้เพศเมียก็ราคาต่างกันนะคะลูก หนูเห็นเม่นไหม ไปดูเม่นแคระตรงนั้นไหม
ไปค่ะ
น้องตัวอะไรเนี่ย เคยเห็นไหมอ่ะ
ไม่เคยหนูกับพี่โป
หนูฮิปโปแคระเออ
พี่โปแฮะ
เป็นหนูแต่หน้าเหมือนฮิปโปนะคะแล้วก็แคระด้วย
นี่ตา
นี่เม่นแคระเห็นไหม
นี่ มันแคะ
ตัวนี้เจ็ดร้อยห้าสิบบาท
มันไม่รู้ข้างล่างเหรอคะเป็นหนูค่ะ
นี่ก็มีนี่สี่ร้อยบาท เม่นเพศผู้
ไม่ใช่หนูค่ะ
อุ้ยนั่นมีไม่อยากเลี้ยงอ่ะ
เพราะว่ามันดื้อ
มันดูเหมือนหนูบ้านมากเลยค่ะลูก
ปี
น้องมาดูนกนี่สิ เขาเรียกว่านกอะไร
นกพิราบ
อันนี้คือนกกรีนเช็ค
นกกินเค้ก
โอ้ ราคาก็ไม่ใช่เล่นๆนะคะ สองสามพันกันเลยทีเดียว
มามีอันนี้อะไรอะคะ
นี่น่าจะเป็นลูกนกเนาะ อย่าไปแตะมัน
มันเป็นกระจกค่ะมี
อ๋อ นี่เป็นนกหงส์หยกที่เราดูในกรงเมื่อกี้
มีอาหารอาหารน่ากลัวมาก
อาหารงู อาหารงูเหรอ
ใช่
เฮ้ย น่ากลัว
นี่คืออะไรอะคะ ไปจับปลา
ไปลูก ไม่ไม่ยุ่งเขา เราก็เดินดูสัตว์มาสองสามล้านแล้วค่ะ ถึงเวลาที่เราต้องไปแล้ว ไปเร็ว คลิปนี้เบลล่าเดินดูสัตว์เลี้ยงจนเหนื่อยแล้วนะคะ เบลล่าต้องขอตัวกลับบ้านก่อนแล้ว ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะท่านผู้ชม พระเจ้าอวยพรจ้า บ๊ายบาย